สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับไทยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เป็นวันที่11 11เดือน12เนาะจ้ะ ใครที่ไม่ได้ test ไม่ได้ตรวจโควิดมาเนาะ อันนี้เป็นศูนย์ตรวจโควิดของสนามบินนีสเนาะจ้ะ มีให้ตรวจพี่น้อง ราคา 150 PCR test 150ยูโรจ้ะพี่น้อง2ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ150 C'est quoi chérie?
Avoir rapide, avoir moins rapide, je sais pas. Il y a marqué tout marqué PCR, mais je sais pas ce que ça veut dire.
อ่า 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 d'accord.
Un test PCR, tarif pour toute personne sans carte vitale.
เดี๋ยวพ่อบ้านกำลังดูให้เนาะจ้ะเนาะ มีแบบเร็วแบบช้า
Ah, alors.
อ่ะ
Alors, si c'était test 24 heures,
Oui.
tarif pour toutes les personnes sans carte vitale. Si tu n'as pas la carte vitale,
Oui. ถ้าไม่มีcarte Vitale ของฝรั่งเศส จะจ่าย combien?
60, 74, 69, 74 euros. Si tu n'as pas la carte vitale. Si tu as la carte vitale et que tu es vacciné, en principe, tu ne dois pas payer.
74.
Mais après. Et si tu le veux rapide, c'est-à-dire en 2 heures, c'est 150 euros.
อ่า ถ้าเราอยากได้เร็วนะจ๊ะเนาะ120ยูโรจ้ะ
Et 69, 74, c'est en 24 heures.
สำหรับหนึ่ง คนนะจ๊ะเนาะ แต่ถ้าเรารอหนึ่งวันหนึ่งวัน ก็คือประมาณ74ยูโรนะจ๊ะ74อันนี้เป็นตรงสแกนตั๋วนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะจ๊ะ
Non, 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 c'est bon, on
เนาะ
va oublier tout ça.
โอเคพ่อบ้านผ่านไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็เรา
Alors, un, on va avoir deux, et on va avoir trois.
เว้ยอะไร
On va rentrer direct?
Oui, parce que après police, après plein là-bas.
Oui.
อะไรที่รอขึ้นเครื่องเนาะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เป็นสายการบินเอมิเรตจ้า ออกจากนีสบ่าย 2นะจ๊ะเนาะบ่าย 2 5 นาทีจ้า ปลายทางก็คือดูไบนะจ๊ะเนาะ ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบจ้ะ เราได้กลับบ้านแล้วจ้าอะไรอะไรอะไรเราไปเจอกันที่เมืองไทยนะจ๊ะเนาะพี่น้องอือหือ เรามาเจอ อันนี้เป็นเมนูในเครื่องบินเนาะอย่าง สายการบินเอมิเรตส์นะจ๊ะ โอ้ <laughs> เป็นเนื้อนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เป็นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ กับพ่อบ้านแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นขนมปังเนาะจ้ะ อันนี้เป็นขนมปัง นี่หนึ่งชิ้น อันนี้เป็นน่าจะเป็นชีสเนาะจ้ะ ชีสแข็ง อาหารบนเครื่องบินนะจ๊ะ แล้วก็ มีพริกไทยกับโอ้ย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  มีพริกไทยกับ เกลือเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็น ของหวานเนาะจ้ะน่าจะเป็น ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แล้วก็มีน้ำนะจ๊ะเนาะพี่น้อง มีน้ำแล้วก็มีสลัด อันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไวน์แดงนะจ๊ะเนาะ เป็นไวน์แดงพี่น้อง กับพ่อบ้าน คนละถาดจ้า วิ คือเปล่ากินแต่พ่อใหญ่เจ้า เดี๋ยวซิมไวน์แป๊บหนึ่งจ้ะ
J'ai fait un. Pêche là. Allez.
ไวน์แดงจ้ะพี่น้อง
Marron.
สั่งมาคนละแก้ว พ่อบ้านหิว <laughs> เฟ้งเฉลีแล้วบ้านลุยแล้วบ้านมังเช่ก็มัน เฟ้ง
J'ai fait.
มาเลยมังเช่เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะ
Non, mais tu vois là, regarde. Quand tout le monde dormir.
โอ้ยใหญ่มากพี่น้อง อันนี้เป็นสถานี ดูไบนะจ๊ะเนาะ อันนี้อยู่ ในลิฟต์นะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าลิฟต์ใหญ่มาก
Oh, Il n'y a pas loin.
วิเฉลี
Ah, ça.
ลงลิฟต์นะจ๊ะเนาะเพราะว่าเรา B27 จ้ะ B27 B27 นะจ๊ะพี่น้อง ลงลิฟต์มาเสร็จแล้วก็มาต้องมาขึ้นรถไฟนะจ๊ะ ต้องมาขึ้นรถไฟ เฮ้ยเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง รอขึ้นรถไฟนะจ๊ะเพราะว่าสถานี เพราะว่าที่ ดูไบมันสถานีใหญ่มาก เรา ประตูที่ B27 นะจ๊ะ
17 minutes.
Arrivé chéri
Ça arrive 17 minutes.
Chéri arrivé Allez avant moi.
Le train, prends le train maintenant.
Oui. Allez. C'est quoi?
Nice, c'est comme ça.
Oui.
Dubaï, c'est comme ça.
อือฮะ เราต้องขี่รถไฟไป 17 นาทีแล้วจ้ะ เพราะว่าดูไบใหญ่มาก ตอนนี้อีก10 นาที6 ทุ่มแล้วจ้ะเนาะ ของดูไบจ้ะ อีก10 นาที6 ทุ่ม เดี๋ยวตามพ่อใหญ่มาจ้ะพี่น้อง อุ้ยสวยมากเลย ก็ตอนนี้อยู่ที่ดูไบ
Il a plus de à 380, on voit plus.
ฮะ
Le 380, on ne le voit plus.
<laughs> เฮ้ย เต็มเลยจ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้พี่น้อง เพิ่นขึ้นยังบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยว่าง กำลังขึ้นเครื่องเนาะจ้ะเนาะ
Il va jusqu'au bout là-bas.
อุ้ยละบายจะ แววละบาย
Ça va loin, hein? Ah.
ตอนนี้รับกระเป๋าเนาะจ้ะเนาะ EK 384จ้ะ <laughs>
L'étiquette.
<laughs> มีอีกไหมแขกหรือว่าเฉพาะพี่กับแฟนสองคน
อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อ
มาแล้วคนเหลืออีกคนหนึ่ง
อ๋อ Quatre personnes tout chéri.
Hein?
Quatre personnes. อันนี้เป็นบรรยากาศนะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศโรงแรมต่างๆเนาะจ้ะมารับลูกค้านะจ๊ะเนาะซึ่งเราตอนนี้ก็ขึ้นสแกนพาสปอร์ตอยู่จ้ะสวัสดีครับพี่การของพ่อบ้านมีปัญหานะจ๊ะเนาะพี่น้องมีปัญหาตรงวีซ่ามันมีสองอัน
Ah, qui nous remboursent,
วีซ่ามันมีสองอันแต่เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราจ้างเอเจนซี่ทำให้นะจ๊ะจนตมเพิ่นตรวจเนาะจ๊ะเนาะก็เลยเห็นวีซ่าอยู่สองตัว แต่ว่าเพิ่นก็ใจดีอยู่เพิ่นสแกนอันที่สองให้จ้ะพี่น้องก็เลยได้เข้ามาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศโรงแรมอันรับไอ้นักท่องเที่ยวนะจ๊ะเนาะซึ่งมันเป็นโรงแรมของใครของมันที่จองอ่ะที่จองวันหนึ่งจ้ะที่นอนคืนหนึ่งจ้ะพี่น้องเราก็จะไปนอนรอที่โรงแรมจ้ะเดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมให้ดูนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศของโรงแรมต่างๆมารับแขกนะจ๊ะเนาะพี่น้องเยอะมาก เพราะว่า EK 384เอมิเรตมาจากดูไบนี่เต็มเลยจ้ะพี่น้องอันนี้เราอยู่ในรถตู้ของโรงแรมนะจ๊ะเนาะ
L'hôtel et tout après.
เวเขามีอันนี้ปิดด้วย เขามีกระจกใสปิดพร้อมพี่น้อง นี่มารีวิวห้องนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เป็นสองเตียงนะจ๊ะแต่ว่ามันเป็นฝั่ง
Chaud parce qu'il y a le soleil.
ตอนบ่ายเนาะจ๊ะมันเป็นฝั่งตอนบ่ายจ้ะพี่น้องมันก็เลยฮ้อนเนาะจ๊ะเนาะ
Beaucoup chaud.
โรงแรมแขกเยอะมาก นี่จ้ะก็จะมีน้ำเปล่าให้ มีกาน้ำให้พี่น้อง มีทีวีเบิ้งจ้ะเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นที่ตรงล้างหน้าเนาะจ๊ะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยพี่น้องห้องน้ำเนาะจ้ะไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีอยู่จ้ะเป็นฝักบัวเนาะจ๊ะเนาะโรงแรมใหญ่มาก โรงแรมใหญ่มาก แล้วต่างชาติเยอะมากพี่น้องต่างชาติหลายโพดนี่จ้ะเป็นสองฝั่งเนาะจ้ะเป็นโรงแรมสองฝั่งเลย อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกเนาะจ้ะเนาะอันนี้รีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วจ้า เมนูแรก นี่จ้ะพี่น้องมีเนื้อผัดเนื้อผัดหมูแล้วก็ข้าวผัดนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีไก่พ่อบ้านก็เหมือนกัน อันนี้เป็นอาหารทางโรงแรมแล้วจ้ะเนาะเราสามารถลงมากินได้เลยเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะไม่ได้มีข้าวกล่องในห้องได้พี่น้อง
T'as pas mis un peu de sauce avec?
โอบุเย อันนี้เป็นโรงแรมที่พักเราจะเนาะพี่น้อง เราสามารถออกมาเดินข้างนอกได้จ้ะ ไปกินข้าวอยู่ห้องอาหารได้พี่น้อง จะมีบุฟเฟ่ให้กินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อยู่เขตประเวศเนาะจ้ะ อยู่เขตประเวศ มีแต่ต่างชาติจ้ะพี่น้อง มีแต่ฝรั่ง ต่างชาติเต็มจ้ะ อยู่ตรงนี้ พาพ่อบ้านออกมาเดินเล่นเนาะจ้ะเนาะ อือหือ เปล่ง
Ça, c'est pour mettre dessus, ça, non? Tu peux mettre un peu dessus, ça?
เซน
Voilà, comme ça.
โอเค ไป complete <laughs> โอ้ละลา อาหารเต็มทุกถาดเลยพี่น้อง นี่เป็นไข่ดาวนะจ๊ะเนาะ C'est bon, c'est bon.
Mais j'avais bien de regarder les trucs là.
เว้ยเว้ยเว้ยอันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เป็นไส้กรอกนะจ๊ะเนาะฮอทดอกนะจ๊ะ อันนี้เป็น Bigone our spaghetti
Ouais, d'accord.
นี่ เป็นสปาเกตตี้ค่ะ
Je
เป็นบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะเนาะพี่น้อง แล้วก็มีสลัดนะจ๊ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าก่อนเราจะกลับบ้าน อันนี้เป็นผลไม้เนาะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเร็วๆพี่น้อง พนักงานน่ารักมากเนี่ย นี่เป็นโซนขนมปังเนาะจ๊ะเนาะ J'ai dit pain ici, pain ici.
Ah, pour le pain.
ปอเป่งเว้ย
Mhm.
อันนี้เป็นข้าวต้มนะจ๊ะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์จ้ะพี่น้อง เว้ยเว้ยเว้ยเชลิ